สวัสดีครับพบกับสวนลุงใหญ่นะครับใน EP ที่ 2 ของการรีวิวพันธุ์พบพระ08 และพบพระ14 นะครับเนื่องจากไมค์มีปัญหานะครับมาก็เลยต้องรอนานนิดนึงผ่านไปเป็นเวลา 7 วันนะเป็นเวลาที่นานพอสมควรนะครับส่วนตัวก็คิดว่ากำลังพอดีนะฮะไม่ช้าเกินไม่เร็วเกินดีต่อการขนส่งนะครับ5 วันก็ไม่มีปัญหาแก่ที่ 90-100 นะครับมันก็ไม่แน่นะฮะสุกเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ความแก่และอุณหภูมิด้วยจะรู้ได้ยังไงว่าสุกพร้อมทานได้นะครับเราก็ใช้วิธีแบบ ธรรมดานะฮะก็คือวิธีการกดนะกดสัมผัส กดลงไปนะครับทั่วลูกเลยแบบนี้นะครับ กดลงไปถ้ามีรอยยุบรอยบุ๋มเนี่ยก็ถือว่าสุกได้ของลูกนี้นะครับ เปลี่ยนสีจากสีเขียวแก่ๆนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้ม ก็จะมีบางจุดนะครับที่ยังเขียวอยู่ แต่กดดูแล้วก็นิ่มมากนะครับคงจะสุกได้ที่แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาผ่ากันดูเลย
บางลูกจะม่วงก่อนนะครับที่สีจะเปลี่ยนเป็นม่วงเข้มนะฮะเหตุเพราะอุณหภูมิที่ร้อนหรืออับ เช่นเราแพ็คใส่กล่องส่งให้ลูกค้าพอไปถึงมือลูกค้านะครับก็มีบางลูกก็เริ่มสุกละ ปกติทางสวนบ่มเองเนี่ยใช้เวลา 5-7 วันนะอุณหภูมิปกติ แต่ก็มีคนสงสัยนะครับว่าเอ้ยถ้าดำขนาดนี้ มันไม่เน่าแล้วเหรอมันยังกินได้อยู่เหรอ ใช่ก็นั่นมันคนละพันธุกรรมนี่ครับนะถ้าเป็นประเภทพื้นเมืองผิวเรียบทั่วไปเนี่ยถ้าสีดำสนิทขนาดนี้ คงจะเน่าไปแล้วล่ะฮะคงกินไม่ได้ นะครับเพราะนั่นคือพื้นเมืองทั่วไปที่อิ่มน้ำแต่สำหรับพันธุ์นี้นะครับบอกเลยขนาดดำมืดสนิทขนาดนี้นะครับถ้าเปลือกยังไม่นิ่มก็ยังผ่าไม่ได้นะฮะ บางทีถ้าสีเข้ม ก็ไม่ได้แปลว่าสุกได้ที่นะครับคือจะต้องกดดูเท่านั้นนะ แต่การที่เปลี่ยนสีเนี่ยหมายถึงการส่งสัญญาณให้เรารู้ถึงความเปลี่ยนแปลง เพราะนี่คือจุดเด่นนะครับ พิเศษของเจ้าพันธุ์นี้นี่เองพันธุ์08เนี่ยเป็นพันธุ์ที่คายน้ำเก่งมากนะครับชอบสะสมไขมันนะทำให้รู้สึกถึงความเหนียวแบบเข้มข้น ยิ่งถ้าเราได้ผ่าเนื้อนะครับยิ่งวางไว้ยิ่งนานยิ่งคลายน้ำนะครับ เนื้อจะยิ่งเหนียวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้รสชาติมีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ สัมผัสได้เลยอะโวคาโดที่มีนิสัยชอบคายน้ำนะครับถ้าเจอฝนในขณะอยู่บนต้นนะครับก็จะใช้เวลา 1-2 วันนะครับในการคายน้ำจนหมด ถ้าฝนลงติดต่อกันหลายวันนะครับอาจจะต้องใช้เวลานะอาจจะต้องให้เวลาให้เขาคายน้ำ 1-2 วันก่อนเก็บเกี่ยวจะดีมาก
เดี๋ยวมาทดลองชิมกันดูนะครับลูกนี้ค่อนข้างที่จะแห้งแล้วก็ ดูมัน ดูนะฮะดูเนื้อของเขาอย่างใกล้ๆเลย เปลือกบางนะครับ ลอกง่าย นี่ เหนียวมันหนึบ เหนียวมันหนึบครับ ให้ความรู้สึกที่นุ่มแล้วก็เหนียวนะครับผมกินแฮชมาหลายปีนะครับ ถ้าเทียบกันนะครับ ใกล้เคียงเลยนะครับ ความเหนียวเนี่ย ใกล้เคียงแฮชมากนะครับพันธุ์นี้
ที่คุณภาพเนื้อนะครับมีความเหนียวที่คงที่
เนี่ย
แม้อาจจะมีความชื้นนะครับที่สะสมในดินก็ตาม
แห้งมาก
กินง่ายนะครับไม่เลี่ยนเลย
เนี่ยติด
อร่อยมันปากมากๆเลย
เห็นไหมฮะ ติดไม้ติดมือนะครับเนี่ย แต่เป็นพันธุ์พื้นเมืองที่มีไขมันเยอะมากนะครับเยอะที่สุดหนึ่ง ในสายพันธุ์หนึ่งในกลุ่มพันธุ์เบานะครับสังเกตเนื้อจะแน่นเปลือกจะแข็งนะครับ เหมือนพันธุ์แฮสพิงเคอร์ตันนะครับ เป็นอะโวคาโดกลุ่มไขมันล้วนนะครับก่อนจะสุกเนื้อจะแน่นเปลือกจะแข็งแต่ถ้าสุกได้ที่นะครับเนื้อเขาจะเหนียวแห้งๆนะครับ แทบไม่มีส่วนประกอบของน้ำนะครับ เป็นพันธุกรรมที่ชอบคายน้ำนะครับ ชอบสะสมไขมันนะครับ พื้นเมืองบางประเภทเนี่ยที่อิ่มน้ำเนี่ย10 ลูกนะครับยังไม่เท่า พันแฮสพัน08แค่ลูกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมากเยอะโปรตีนสูงนะครับเทียบได้กับไข่ไก่ได้ถึง4 ฟองวิธีทดลองง่ายๆนะครับเราเพียงแค่ลอกเปลือกนะฮะลอกเปลือกแล้วก็นำไปตากแดดไว้นะครับกลางแจ้งหรือถ้ามีเครื่องอบก็อบนะครับ ตากแดดประมาณ 3-4-5 วันนะครับเราจะ สังเกตเห็นนะครับจะมีไขมันซึมออกมานะครับบริเวณเนื้อตรงนี้นะครับนั่นก็คือไขมันดีของอะโวคาโดนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถนำไปสกัด ทำผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่ามาทาผิวบำรุงหน้านะครับได้หมดเลยนะครับเป็นไขมันตัวดีนะฮะไม่มี อันตรายนะครับ
คนที่เคยทานอะโวคาโดเนื้อพรีเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์แฮชหรือพันธุ์ที่มีคุณภาพใกล้เคียง อยู่เป็นประจำนะครับเช่นพบพระ08ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะสัมผัสได้ถึงความเข้มข้นนะครับและ รสชาติที่เหนือกว่าพันธุ์ทั่วไป
เข้มกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกันดู
นอกจากเนื้อที่เหนียวแห้งหนึบนุ่มละมุนแล้วยังมีรสหอมกลมกล่อมเหมือนชูรสมีกลิ่นอะโวคาโดที่เป็นเอกลักษณ์อย่างเด่นชัดทำให้มีรสชาติที่ลงตัวในการกินมากๆถ้าได้รสชาติที่ถูกใจแถมดีต่อสุขภาพด้วยผมว่ามันก็เกินคุ้มแล้วนะครับ
3 สีนะครับ
ฝาก FC ทุกท่านนะครับติดตามอะโวคาโดของไทยพร้อมช่วยกันสนับสนุนอะโวคาโดพันธุ์ดีของไทย เพื่อดันพันธุ์คุณภาพของไทยเราไปสู่ตลาดโลกให้ได้เหมือนประเทศเพื่อนบ้านครับ